ฉลองมันอยู่ทั้งปีฉลองทุกวัน การศึกษาเราเรียน พวกเราเรียนจากธรรมชาติ หลักธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าคือธรรมชาติ อะไรเป็นธรรมชาตินั่นแหละคือธรรมะ อะไรเป็นธรรมชาตินั่นแหละคือคำสอนของพระเจ้า ฉะนั้นพวกเราต้องทำความเข้าใจ หลักเสขียวัตรที่เราทำอยู่ทุกวัน หลักขันธวัตรเราก็ทำอยู่ทุกวัน ธุดงควัตรเราก็ทำอยู่ทุกวัน นี่ก็เป็นหลักอันเดียวกันกับตำรา ไม่ใช่มันเพิ่งมีมันมีมาดั้งเดิม เรื่องยุกยาต่างๆก็มีมาดั้งเดิม ก็เรียกว่าคีลานะเภสัช กายวิภาค สรีระ ผู้เจ้าเรียนจบกายวิภาคเรียนจบสรีระ ในสิบแปดสาขาวิชาชีพผู้เจ้าเรียนจบทั้งหมด ตั้งแต่อายุเจ็ดปี ผู้เจ้าเรียนจบตั้งแต่อายุเจ็ดปี ผู้เจ้าเรียนทุกวิชาในสิบแปดสาขาวิชาชีพ ยิงธนูฟันดาบ เรียนจบ สรีระ เภสัชยา ความเจ็บไข้ได้ป่วยของสรีระร่างกาย คลายเส้น เพราะอะไร เส้นเลือดที่มันต้องวิ่งอยู่ในร่างกายของเรา มันใช้เวลาวิ่งอยู่วันวัน กี่รอบ สิบแปดวิ มันวิ่งรอบจากหัวใจ ลงไปถึงปลายเท้า กลับมาถึงปอดมาฟอกและส่งมาที่หัวใจอีก มันใช้เวลาสิบแปดวิ เอาไปไปเอาขยะมาแล้วก็มาฟอกใหม่ฟอกใหม่ส่งมาที่หัวใจอีก แล้วก็วิ่งอยู่อย่างนั้นทั้งวันทั้งคืนไม่มีวันหยุดวันหย่อน เส้นเลือดเส้นเม็ดเลือดเม็ดหนึ่งมันจะวิ่ง แล้วออกไปก็เอาไปเอาขยะ ขยะที่มันเป็นขยะในร่างกายขยะที่ในเลือดมันก็เอากลับมาฟอกใหม่ ฟอกใหม่แล้วก็ส่งมาใหม่แล้วก็ส่งไปใหม่อยู่อย่างนั้น ทางด้านสรีระ กระดูกสามร้อยท่อน คนปัจจุบันนี้นับกระดูกของผู้เจ้าหายไปตั้งเท่าไหร่ เหลืออยู่สองร้อยหกท่อน สองร้อยหกท่อนก็ หายไป เก้าสิบสี่ท่อน กระดูกมีสามร้อยท่อน ตรงข้อมือนี่ยี่สิบห้าท่อน ยี่สิบห้าข้อหรือเปล่าจำไม่ได้ หรือถึงหัวไหล่ยี่สิบห้า ขาก็เหมือนกัน สองอันสองแขน สองขานี่ก็ ร้อยหนึ่งนะ นับเป็นข้อข้อก็ได้คือเจ้า นับเป็นอนูก็ได้ นับเป็นกาบก็ได้ ร่างกายของเราเนี่ยมีอยู่สิบสองกาบ แต่ละกาบก็จะเป็นมัดมัด แต่ละมัดก็จะเป็นอนูอนูอนู กาบหนึ่งนี้จะมีอยู่ห้าร้อยมัด กาบใหญ่กาบน้อยแล้วแต่กาบใหญ่กาบน้อยกาบเล็ก ขึ้นอยู่กับกาบ ร่างกายแบ่งออกมาเป็นสิบสองกาบ แต่ละกาบก็จะมีเป็นมัดมัด แต่ละมัดก็จะเป็นอนูอนูอปรมาณู อนูนี่ยังใหญ่ถ้าอปรมาณูนี่เล็ก เอานิ้วโป้กับนิ้วชี้บีบลงมาแต่ไม่ให้หนังมันชนกัน ความละเอียดของอนู ของอปรมาณู ฉะนั้นวิธีการคิดของผู้เจ้ามีวิธีการคิดในรูปแบบต่างๆในการศึกษาธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้า ผู้เจ้าสอนไว้หมดแล้ว เพียงแต่เรามาทำความเข้าใจเท่านั้น ทำความเข้าใจกับผมขนเล็บฟันหนัง ทำความเข้าใจกับ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปมันก็มีอยู่แล้วเวทนามันก็มีอยู่แล้วสัญญาก็มีอยู่แล้วสังขารก็มีอยู่แล้ว วิญญาณก็เป็นของที่มีอยู่แล้ว แต่เราทำความเข้าใจกับมันได้ไหมสังขารเป็นยังไง ความปรุงแต่งของจิตเป็นยังไง ปรุงสามอย่าง เป็นปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขาร อันหนึ่งปรุงเป็นบุญอันหนึ่งเป็นปรุงเป็นบาปอันหนึ่งปรุงไปแบบเฉยๆ เรียกว่า อุเบกขา พุทธเจ้าพูดไว้หมด ตอนนี้เราตกอยู่ในอะไรตกอยู่ในอปุญญาภิสังขาร ปรุงในฝ่ายต่ำ ในเรื่องของฝ่ายต่ำปิดอบายภูมิเปิดอบายภูมิของตัวเอง ปรุงในฝ่ายต่ำ คิดในเรื่องต่ำ ยินดีในเรื่องต่ำยินดีในการทำปาณาติบาตหรือชักชวนให้คนมาทำปาณาติบาต หรือพอใจในคนที่ทำปาณาติบาต อันนี้คือ ปรุงในฝ่ายต่ำ อทินนาทานก็เหมือนกัน ทุกๆข้อไป ก็มีสามอย่างเหมือนกัน ถ้าเราไม่ยินดีแบบเราก็ไม่ยินดีในการทำปาณาติบาต เราไม่พอใจและไม่ชักชวนให้ใครมาทำปาณาติบาต สอนให้คนงดเว้นในการทำปาณาติบาต อันนี้ปรุงเป็นบุญ ปรุงเป็นบาปก็คือยินดีในการทำปาณาติบาต เป็นข้อๆไป ฉะนั้นคนต้องทำความเข้าใจกับตัวเอง ถ้าหากเราไม่ทำความเข้าใจกับตัวของเราก็อยู่อย่างนั้น หมกมุ่น ในสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่นักบวชนักพจน์ไม่ใช่ผู้ปฏิบัติ ไม่ใช่คนที่จะทำงานในการยกฐานะของตัวเอง ให้ข้ามวัฏฏะไป ถ้าเราทำงานในตัวเองให้ข้ามวัฏฏะไปไม่ได้ยาก เรื่องทั้งหมดไม่มีอะไร เป็นของที่มีอยู่แล้วทั้งหมดแต่เรายินดีกับอะไร ถ้ายินดีในฝ่ายต่ำมันก็ตกอยู่ในอบายภูมิสี่ ถ้ายินดีในฝ่ายสูง สักกามจรสวรรค์ พรหมโลก เทวโลกเทวโลกพรหมโลกนิพพาน เรายินดีกับอะไรเรายินดีกับอันนั้นเราก็ไปศึกษาหาทางที่จะเข้าไปตรงนั้นตรงนั้น พอเราหลงทางเราหลงทางเราก็พยายามศึกษาหาเส้นทางที่เราจะออกจากวัฏฏะ เป็นวิธีการคิด อันนี้เรารู้ตัวเองว่าหลงทางก็ยังมั่วมุมุดอยู่ในอบายภูมิ ไม่ลืมหูลืมตา พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมากี่องค์ก็ตามมันเปล่าประโยชน์เท่านั้น มีคำสอนของพระเจ้าเต็มบ้านเต็มเมืองเราก็ไม่ได้เปล่าประโยชน์เพราะเราไม่ได้มาสนใจกับคำสอน ที่จะนำพาตัวเองออกจากวัฏฏะ ในเมื่อไม่ไม่มาสนใจกับคำสอนที่จะออกจากวัฏฏะมันจะออกจากวัฏฏะได้ยังไง เราไปหมกมุ่นอยู่ในสิ่งที่มันเป็นอบายภูมิสี่เนี่ย ยินดีในความเศร้าหมองยินดีในความขุ่นเคือง ยินดีในความที่ไม่พอใจอะไรทั้งหมด ใครพูดอะไรก็ไม่พอใจทั้งหมด แม้แต่ผู้เจ้าแสดงธรรมมันยังไม่พอใจ ก็ดูอย่างพระเล็บเหี่ยว ไม่พอใจในคำสั่งสอนของผู้เจ้าที่แสดงธรรมเรื่อง ให้พิจารณาทุกข์ ให้เห็นทุกข์ให้พิจารณาทุกข์เราไปพูดตั้งแต่แค่ว่าให้พิจารณาทุกข์ แต่เราไม่ได้บอกผู้เจ้าพูดต่อไปอีกว่าให้พิจารณาทุกข์ให้เห็นทุกข์ให้วางทุกข์ ตัวเองเอาแค่ว่าให้เห็นทุกข์รู้ว่าเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ยินดีแล้วก็ไม่พอใจ ผมไม่พอใจมันก็คือมันก็ไปตกอบายภูมิอีก ฉะนั้นเราควรไม่ยินดีกับความคิดของเรานั้นด้วย แล้วก็วางถ้าเราไม่ยินดีในความคิดของเรา ในความเป็นทุกข์ก็เหมือนกันนี่มันอะไรกันทุกวันนี้การศึกษาธรรมะการทำความเข้าใจกับผู้ปฏิบัติ อยู่ในภาวะที่มืดมนอยู่ในภาวะที่ ไม่เข้าใจในตัวเอง แล้วจะไปเข้าใจในคนอื่นได้ยังไงเมื่อไม่เข้าใจในตัวเอง ฉะนั้นเราต้องเข้าใจในตัวของเราเอง ว่าเราต้องการที่จะออกจากวัฏฏะ พระเจ้าก็สอนเส้นทางที่จะออกจากวัฏฏะคือไม่ยินดีใน การทำปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารมุสาวาทสุราเมวรัย ไม่ยินดี แล้วก็ไม่พอใจในการกระทำสิ่งต่างๆเหล่านั้น เราก็ข้ามอบายภูมิไปสู่สักกามาวจรสวรรค์ พัฒนาตัวเองจากสักกามาวจรสวรรค์ขึ้นไปเป็นเทวโลกพรหมโลกไปนิพพาน ไม่ยินดีกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่พอใจในความเป็นอยู่เหล่านี้ ยินดีที่จะการพัฒนาตัวเองมันจะลำบากลำบนขนาดไหนก็เรื่องการความลำบากของการทำงาน สร้างเมืองจะให้เสร็จวันเดียวนี่ไม่ได้สร้างกุฏิวิหารเสร็จวันเดียวไม่ได้ มันต้องใช้เวลา การพัฒนาตัวเองก็เหมือนกันก็ต้องใช้เวลา